สวัสดีครับ พบกับ water green Channel นะครับ ในคลิปสอนตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2567 นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่มาอัปเดตโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ wondershare filmora นะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็เวอร์ชั่นที่ 13 แล้วนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปติดต่อกันมานานเป็นปีนะครับ ก็หลายปีอยู่ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการมาอัปเดตคลิปสอนตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora นะครับผมในเวอร์ชั่นที่ 13 จะมาแนะนำคร่าวๆละกันนะครับผมส่วนการใช้งานนะครับ แนะนำมาได้นะครับทางคอมเมนต์ว่าต้องการให้ตัดต่ออะไรให้ดูนะครับผมส่วนทางด้านผมเองก็คิดหัวข้อได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 3-4 หัวข้อแล้วล่ะนะครับ ที่จะทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มจากพื้นฐานเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้โปรแกรมเขามีการพัฒนาขึ้นมาหลายอย่างนะครับผมมีการจัดวางรูปแบบคำสั่งรูปแบบส่วนประกอบของการตัดต่อวิดีโอเนี่ยใหม่นะครับ ก็ไม่ใหม่ซะทีเดียวนะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับเวอร์ชันที่ 9 นั่นแหละครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้ทราบคร่าวๆนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของหน้าตาโปรแกรมนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับผมแบ่งเป็นส่วนต่างๆในโปรแกรมนะครับ ก็ชัดเจนเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ด้านบนก็จะมีอยู่ 2 ส่วนซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างมีอยู่ 1 ส่วนนะครับ ยาวๆ มาดูส่วนแรกกันเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มารู้จักการ Import วิดีโอก่อนเลยนะครับ วิธี Import วิดีโอนะครับ ให้คลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ครั้งเดียวหรือดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ อันนี้ผมคลิกครั้งเดียวนะ ก็จะเข้ามาที่ไฟล์ของเรานะครับ มาเลือกวิดีโอของเราได้เลยนะครับ วิธีนำเข้านะครับ จะคลิกซ้ายค้างแล้วลากลงมาเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ หรือว่าคลิกเลือกแล้วก็มาคลิก Open ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้วิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ วิธีนำลง track นะครับ ก็มาคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้นะฮะ หรือว่าจะคลิกซ้ายค้างดึงลงมาเลยก็ได้สำหรับใครที่คลิกเจอ มีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่าจะเอาความคมชัดแบบไหนเนี่ย ก็เลือกได้เลยนะครับ เลือกแล้วก็คลิกโอเคก็วิดีโอก็จะลงมาที่ track ให้เราเลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็เข้าใจนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็คลิกเพื่อเพิ่มวิดีโอนะครับนำเข้าวิดีโอเพิ่มเติม สามารถคลิกเข้ามาได้นะครับโอเค ทีนี้มาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันนะครับ มาดูด้านบนสุดเลยนะครับ ในส่วนของไฟล์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะแนะนำคร่าวๆนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับตัวไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมอันแรกเนี่ยก็จะเป็นการเลือกรูปแบบของวิดีโอคือขนาดนะฮะ ขนาดของวิดีโอนะครับ อันแรกเลยที่เรา เน้นๆเลยนะครับ อันที่2นี่ก็คือเปิดโปรเจกต์นะ อันนี้ก็เปิดโปรเจกต์ที่ผ่านมาไม่นานอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ import record นะครับ media ก็จะมี save project นะครับ save as นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่เราใช้บ่อยๆก็ project setting นะครับผม ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ค่อยถามอีกทีนะครับผมแนะนำคร่าวๆ ต่อมาในส่วนของ edit นะครับ edit เนี่ยปกติแล้วคำสั่ง edit เนี่ยไม่ได้มาคลิกเลือกตรงนี้หรอกนะครับผมส่วนมากจะมาเลือกใช้งานในส่วนที่ 3 นะครับ หรือว่าจะคลิกขวาตรงนี้นะครับ พวกคำสั่งในการตัดต่อก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับผมในด้านของเครื่องมือนะครับ tool เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ สงสัยอะไรก็ถามมานะครับผมต่อมานะครับส่วนของ view เนี่ยคำสั่งตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับส่วนที่ 2 ของโปรแกรมนะฮะ ก็คือส่วนหน้าจอแสดงผลนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Help นะครับ ศูนย์ช่วยเหลือนั่นเองนะครับที่จะแนะนำก็มีอยู่ 2 ส่วนนะครับ User Guide คลิกเข้าไปดูเลยนะครับผมถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษเก่งนะ แต่ไม่จำเป็นนะครับ ก็ดูวิดีโอของเขาก็ได้นะครับผมส่วนที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ Check for Update นะครับ ก็ตรวจสอบว่าเวอร์ชันที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใครที่อยากไปติดตาม Instagram Facebook ของเขาก็คลิกเข้าไปที่นี่นะครับผม Instagram Facebook นะครับผม ถัดมานะครับ Media ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งนำเข้าของวิดีโอที่จะนำมาตัดต่อนะครับ และมาดูที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถเพิ่มไฟล์ส่วนตัวของเราเข้าไปด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ชื่อแล้วก็เวลาตัดต่อทีหลังเนี่ยเราก็มาเลือกที่ไฟล์ของเราได้ง่ายนะครับผม ถัดมาในส่วนของ Stock Media นะครับ อันนี้จะมีสต็อกให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับ อันไหนที่มีรูปหัวใจสีแดงๆนะครับ อันนั้นต้องเสียรายเดือนนะครับ ใครที่นำไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอบางคนเผลอนำไปใช้นะครับผมที่มีรูปหัวใจรูปเพชรนะครับ รูปเพชรสีแดงๆไม่ใช่รูปหัวใจนะฮะนำไปใช้แล้วพอ Export วิดีโอเนี่ย Export วิดีโอออกมาไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ Audio เป็นเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมมาเลือกใช้ตรงนี้นะครับผมถัดมานะครับก็เป็นตัวหนังสือต่างๆนะครับที่จะนำมาใช้ในการตัดต่อวิดีโอ ก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Transition ถัดมาก็จะเป็น Effect Filter Sticker แล้วก็ Template นะครับผม ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีจุด Import นะครับ สามารถไป Import วิดีโอจากที่ต่างๆนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่ม Record นะครับ ก็จะมี 3 Record ใหญ่ๆ ตอนนี้ผม Record PC Screen อยู่นะครับผม ช่องต่อมานะครับก็จะเป็นช่องค้นหานะครับ อย่างเช่นเราอยู่ที่ Effect ถ้าต้องการ Effect เฉพาะที่เรารู้ชื่อเราก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลือกได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะผมพิมพ์คำว่า remove bg นะตรงนี้ผมคลิกเลยแล้วกันนะครับผมง่ายดี มันก็จะขึ้น Effect remove bg มาให้นะครับผม ถัดมานะครับตรงจุดไข่ปลาเนี่ย เมื่อคลิกขึ้นมาก็จะขึ้นคำว่า view นะครับ เราสามารถมาเลือกคลิกได้นะครับ เป็นการจัดวาง รูปแบบของส่วนประกอบวิดีโอหรือวิดีโอนั่นเองนะครับผมในส่วนแรกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะฮะมาดูส่วนที่2นะครับ ส่วนที่ 2 ของโปรแกรมตัดต่อ wondershare filmora เนี่ยก็จะเป็นส่วนแสดงผลนั่นเองนะครับ ส่วนที่ 2 หรือส่วนแสดงผลเนี่ยคร่าวๆมาดูกันเลยตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยแนะนำแค่ 2 อันนะ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์กับปุ่ม Export ตรงนี้นะฮะ โอเค มาข้างล่างนะครับก็คือเลือกความคมชัดของวิดีโอขณะตัดต่อนั่นเองนะครับผม ใครที่การ์ดจอแรงๆก็ Full Quality เลยนะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กราฟของสีของวิดีโอนะครับผม ถัดมานะครับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แถวนี้นะฮะ อันแรกเลยก็จะเป็นปีกกาตรงนี้นะครับผมก็มีส่วนสำคัญอยู่นะสำหรับใครที่ต้องการ export วิดีโอเฉพาะบางส่วนนะครับ ก็สามารถมาใช้งานตรงนี้ได้ สมมตินะครับใครที่ต้องการ export แค่ส่วนนี้ก็เลือกแค่นี้นะครับ ถ้าใครต้องการ export ทั้งหมดของวิดีโอบน track เนี่ยก็สามารถคลิกค้างและลากยาว และนำมาวางจุดที่ต้องการแบบนี้เขาก็จะ export ให้เฉพาะส่วนนี้ไปนะครับ เป็นการเลือกวิดีโอบางส่วนนั่นเองนะครับ ตรงนี้สามารถคลิกออกตรงนี้นะครับ มีกากบาทตรงนี้คลิกออกได้เลย ต่อมานะครับในส่วนของเนี่ยหน้าจอก็คือจัดการหน้าจอนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลย ตรงนี้ก็คือการซูมนะครับ ว่าต้องการให้ซูมขนาดไหน ตรงนี้ก็อยู่ที่คำว่าฟิตก็เต็มจอประมาณนั้นนะครับ ใครอยากซูมเพิ่มขึ้นอีกขนาดเท่าไหร่ก็มาคลิกเลือกได้เลย อันนี้โชว์ safe zone นะครับ ลองคลิกเล่นดูได้นะฮะ อันนี้โชว์ไม้บรรทัดนะครับ สามารถมาคลิกเพื่อออกได้นะครับ ต่อมามาดูเครื่องมือที่เป็นรูปกล้องนี้ก็คือ เราสามารถถ่ายภาพหน้าจอได้นะครับผมโดยการคลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ ว่าให้จัดเก็บที่ไหนนะฮะถ้าเราต้องการจัดเก็บตามที่เขาเลือกให้เราก็คลิกโอเคนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะได้ภาพเพื่อนำมาใช้ในการตัดต่อหรือนำไปลงโซเชียลอะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะครับ ต่อมา ไอคอนนี้ก็เป็น ปรับระดับของความดังเสียงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการยืดหรือหดจอนะครับ สามารถคลิก เพื่อยืดจอขึ้นนะครับ ขยายนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ 3 ของโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ filmora นะครับ ผมก็จะไม่อธิบายมากนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างๆออกไปนะครับ แล้วก็จะทำคลิปสั้นในแต่ละเครื่องมือคร่าวๆให้ดูด้วยนะครับผมในคลิปนี้จะแนะนำวิธีเรียกในส่วนต่างๆของส่วนที่ 3 ในโปรแกรมตัดต่อ filmora ให้รู้จักแล้วกันนะครับผมก็คือในส่วนตรงนี้นะ ในส่วนของการวางวิดีโอเนี่ยเขาเรียกว่า track นะครับผมจะมี track วิดีโอและ track เสียงในส่วนของขีดๆตรงนี้นะฮะที่ผมลาก เมาส์เนี่ยเขาเรียกว่า timeline ส่วนตรงนี้เนี่ยที่มีรูปกรรไกรอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า playhead นะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นการมาอัปเดตให้รู้จักกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ wondershare filmora ในเวอร์ชันที่ 13 นะครับผมให้ ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับผม โอเค ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ